สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู การจัดการความขัดแย้ง เรื่องการจัดการความขัดแย้งนะครับ เป็นแบบทฤษฎีที่เรามานำเสนอสู่ รูปแบบเป็นวิดีโอคลิปนะครับ เราจะตัดทำเป็นวิดีโอคลิปเป็น part เป็นตอน ตอนละ 10 หน้า รวมทั้งหมด 40 หน้า แบ่งเป็น 4 part นะครับ 4 part หรือ 4 ตอนนะครับมาเริ่มเลยนะครับ ตอนที่ 1 การจัดการความขัดแย้ง Conflict Management ความขัดแย้ง หมายถึง ปฏิสัมพันธ์ที่มีลักษณะของความไม่เป็นมิตร หรือตรงข้ามกัน หรือไม่ลงรอยกัน หรือความไม่สอดคล้องกัน ลักษณะของความไม่ลงรอยกันหรือไม่สอดคล้องกันนี้ จะเกี่ยวข้องกับประเด็นต่างๆ หลายประเด็น เช่น เป้าหมาย ความคิด ทัศนคติ ความรู้สึก ค่านิยม ความสนใจ ความสัมพันธ์ เป็นต้น หน้าต่อมา การจัดการความขัดแย้ง Conflict Management คือกระบวนการลดผลเสียและเพิ่มผลดีของความขัดแย้ง เป้าหมายของการจัดการความขัดแย้งคือ การเรียนรู้ร่วมกันและเพิ่มประสิทธิผลของการประกอบการขององค์กร ข้อต่อมาการเรียนรู้ขององค์กร ในวงเล็บภาษาอังกฤษ Organization Learning จากการจัดการความขัดแย้งเป็นเรื่องสำคัญ เพราะการจัดการความขัดแย้งทำให้เกิดการเรียนรู้และกระตุ้นให้บุคลากรเกิดความตื่นตัวไม่เฉยชา ต่อมาคำนิยามของความขัดแย้ง Conflict คือความขัดแย้งยังไม่มีคำนิยามที่ชัดเจน แต่อธิบายได้ว่า เกิดจากผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวของบุคคลสองฝ่ายนะครับ ประโยชน์จากความขัดแย้งนะครับ เพื่อการเรียนรู้และประสิทธิผลขององค์กร เพราะต้องใช้นวัตกรรมทางความคิด ในการเรียนรู้กระบวนการและวิธีการสนทนา ต่อมาหัวข้อประโยชน์เพื่อสนองความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในวงเล็บนะครับ ภาษาอังกฤษ needs of stakeholder นะครับ เป็นการสนับสนุนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งหมดไม่ว่าเป็นบุคลากรลูกค้า <coughs> ขออภัยครับ ผู้ส่งมอบสิ่งแวดล้อมและผู้ถือหุ้น ต่อมาหัวข้อเพื่อประโยชน์เพื่อจริยธรรมนะครับ ภาษาอังกฤษ ethics ก็คือจริยธรรมของผู้นำและผู้ที่อยู่ใต้การบังคับบัญชา หน้าต่อมาความขัดแย้งที่มาจาก 1. เป้าประสงค์ goal ที่ขัดแย้งกันเนื่องจากขาดเป้าประสงค์ร่วม ความขัดแย้งที่มาจากความขัดแย้งส่วนบุคคลนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งมากที่สุดเนื่องจากไม่พอใจกันเป็นการส่วนตัว ต่อมาความขัดแย้งที่มาจากการแย่งทรัพยากร มีการแข่งขันชิงทรัพยากรกัน ต่อมาความขัดแย้งที่มาจากรูปแบบก็คือสไตล์ ผู้คนมีหลากหลายรูปแบบ และมีวิธีการสื่อสารที่แตกต่างกัน แต่ก็เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้ง่าย ต่อมาความขัดแย้งที่มาจากค่านิยม ในวงเล็บ value ค่านิยมหลักที่ทำให้บุคคลมีแรงดึงดูดเข้าหากันเป็นพวกเดียวกันหรือต่างกัน นะครับ ค่านิยมหลักคือเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ที่ทำให้ เกิดความขัดแย้งนะครับ ต่อมา ชนิดของการจัดการในองค์กรที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ชนิดที่ 1 ได้แก่ 1 การสื่อสารที่ไม่ดี อาจจะทำให้ 1 บุคลากรไม่ได้รับ แจ้งเรื่องของการตัดสินใจที่มีผลกระทบ ต่อพวกเขา ข้อที่ 2 บุคลากรไม่ทราบสาเหตุ ไม่ทราบ เหตุผลการตัดสินใจของผู้บริหารและไม่มีส่วนร่วม ในการตัดสินใจ ข้อต่อมา ทำให้เชื่อข่าวลือมากกว่าคำ ประกาศ ข้อที่ 2 การกระจายทรัพยากรที่ไม่พอเพียง ทำให้เกิด การ เกี่ยงงานกัน ทำให้เกิดความเครียดจากทรัพยากรที่ ไม่พอใช้ นะครับหน้าต่อมาแนวทางปฏิบัติเพื่อลดความขัดแย้ง ข้อที่ 1 แนวทางที่ 1 ทบทวน ในลักษณะงาน สม่ำเสมอ เพื่อทำให้หน้าที่การทำงานของบุคลากร ไม่เกิด ความขัดแย้ง เป้าหมาย ทำงานไม่ขาดตกบกพร่อง ข้อที่ 2 แนวทางที่ 2 สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกน้อง นะครับ พบปะเป็นรายบุคคลอย่างน้อยเดือนละครั้ง ถามเรื่องผลสำเร็จ ความท้าทายและประเด็นอื่นๆ ข้อที่ 3 แนวทางข้อที่ 3 บุคลากรรายงานสถานะสม่ำเสมอ รายงานผลสำเร็จของงานรายงาน ความช่วยเหลือ ที่ต้องการจากฝ่ายบริหาร และก็รายงานแผนงานในอนาคต ต่อมานะครับหน้าต่อไปหน้าที่ 9 แล้วนะครับ ข้อที่ 4 อบรมหลักสูตร นะครับ ได้แก่การสื่อสารระหว่างบุคคล การจัดการความขัดแย้ง การมอบอำนาจ ข้อที่4นี่เข้าอบรมนะครับ เข้าอบรมหลักสูตร การสื่อสารระหว่างบุคคล การจัดการความขัดแย้ง การมอบอำนาจ ข้อที่ 5 พัฒนาขั้นตอนการทำงาน แบ่งออกเป็นให้บุคลากรเขียนขั้นตอนการทำงาน ให้บุคลากรทบทวนขั้นตอนการทำงาน แจกจ่ายขั้นตอนการทำงาน อบรมบุคลากรให้เข้าใจขั้นตอนการทำงานนะครับ ต่อมาข้อหน้าที่ 10 หน้าสุดท้าย ข้อที่ 6 ประชุมผู้บริหารร่วมกับบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ ก็แบ่งออกเป็นจัดให้มีทุกเดือน เพื่อสื่อสารเรื่องโครงการใหม่ๆ และในเรื่องสถานะปัจจุบันของผลิตภัณฑ์และบริการ ข้อที่ 7 มีตู้รับข้อเสนอแนะ เพื่อรับข้อมูลสะท้อนกลับจากบุคลากรไม่ต้องระบุชื่อ โดยเฉพาะในที่ทำงานที่มีความขัดแย้งสูงนะครับ นี่คือ part ที่ 1 ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับ part ที่ 1 สามารถติดตามต่อไปได้ใน part ที่ 2 นะครับ ครับ part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ